กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มและยักษ์เดินทางเข้ามาในคิตาคามิจากต่างแดน ผู้คนในหมู่บ้านหวาดกลัวชายหนุ่มและยักษ์ที่ดูแตกต่างจากพวกเขา และพวกเขาได้ปฏิเสธที่จะให้นักเดินทางเข้ามาใกล้กับหมู่บ้าน ชายหนุ่มและยักษ์เสียใจที่คนในหมู่บ้านไม่ต้อนรับพวกเขา แต่พวกเขามีความสุขที่มีกันและกัน และอาศัยอยู่ในถ้ำบนภูเขาอย่างเงียบๆ มีชาวบ้านเพียงคนเดียวที่สงสารนักเดินทางทั้งสอง เขาคือช่างทำหน้ากากประจำหมู่บ้าน เขาได้ทำหน้ากากหลายอันให้ชายหนุ่มและยักษ์ มันเป็นหน้ากากที่ยอดเยี่ยมที่ประดับประดาไปด้วยอัญมณีจากต่างแดน ในขณะที่ใส่หน้ากาก นักเดินทางสามารถซ่อนใบหน้าที่แท้จริงและปะปนกับชาวบ้านได้ ชายหนุ่มและยักษ์ดีใจและขอบคุณในความเมตตาของช่างทำหน้ากาก ชายหนุ่มและยักษ์สวมหน้ากากและเข้าร่วมงานเทศกาลของหมู่บ้านอย่างลับๆ ไม่นานพวกเขาทั้งสองได้กลายเป็นที่พูดถึงของหมู่บ้านเพราะหน้ากาก ข่าวลือของพวกเขาแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในทั่วดินแดนอันห่างไกล แต่ข่าวลือของหน้ากากที่เปล่งประกายเกินกว่าที่จะเป็นของคนธรรมดา ไม่นาน กลุ่มโปเกมอนโลภเดินทางมาที่ดินแดนคิตาคามิ โปเกมอนเหล่านี้แอบเข้าไปในถ้ำที่ชายหนุ่มและยักษ์อาศัยอยู่ และพยายามขโมยหน้ากากที่เก็บไว้ออกมาอย่างระมัดระวัง ชายหนุ่มบังเอิญไปอยู่ที่นั่นและเก็บหน้ากากไว้หนึ่งอัน แต่เขามีแรงไม่มากพอที่จะปกป้องไว้ทั้งหมด เหล่าโปเกมอนขโมยหน้ากากทั้งสาม หลายชั่วโมงต่อมาเมื่อยักษ์กลับมาที่ถ้ำมันพบว่าบ้านของมันพัง เหลือเพียงร่องรอยของการต่อสู้และหน้ากากสีเขียว ยักษ์สวมใส่หน้ากากและลงไปที่หมู่บ้าน และตามหาเพื่อนของเขา มันเจอโปเกมอนโลภที่ขโมยหน้ากากของมันไป และโค่นล้มพวกมัน แน่นอน ชาวบ้านไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและทำไม พวกเขาเห็นเพียงยักษ์ที่บ้าคลั่งและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ชาวบ้านคิดว่าโปเกมอนทั้งสามเสียสละเพื่อปกป้องหมู่บ้านจากยักษ์ที่บ้าคลั่ง เพื่อเป็นการให้เกียรติพวกเขา ชาวบ้านตั้งชื่อพวกเขาว่าสามผู้ภักดี และคอยดูแลเอาใจใส่ ยักษ์ที่บาดเจ็บและอ่อนแอ กลับไปที่ถ้ำเพียงลำพังด้วยความโศกเศร้า